Prost. สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊ฟกับเดย์จะพาทุกคนไปกินแซนด์วิช แล้วก็ไปดูนิทรรศการเกี่ยวกับชีวิตคนในประเทศเยอรมนีตะวันออกเมื่อสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองกันค่ะ
Gonna eat sandwich now. Looking forward to it. Like, quite for a while I wanted to eat sandwiches.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
They're everywhere right now. Right now we're voting in Germany, so ice latte, one of my favorite.
Cheers.
Not that sweet as I thought.
Yeah, sugar.
Yeah, is it?
This one. <laughs> You try this sugar.
It's not sugar. Stop it. No. Feel sexy with my hat. When I go out, I always wear it like this.
So this is mine M size. This is XL.
I got the cheeseburger style. So pretty much everything that's in a cheeseburger, but made as a sandwich, like French style.
<laughs>
Very good.
So this is pulled pork. So this is pulled pork and cheese, tomato and stuff. So my mouth is small. Let's see if I can manage to put it to bite on it.
Yeah?
Really good.
Nice.
The pulled pork's really good. Also the sauce.
Hey.
Hey. So we finished up, guys, and talked about where to go now for our date, and we're gonna go to like a exhibition. It's kind of like a museum about the DDR. So for you guys, roughly after World War II, Germany was split into the United Nations, America, France, and England, and the Russians. The Americans, France, and England side was like the social economic side, and the Russian side was communism side. Yeah, and they were divided in the two parts. And we're gonna look at the DDR side. So how did the German communism people live like?
Let's go.
นิทรรศการที่เรามากันในวันนี้มีชื่อว่าชีวิตประจำวันในประเทศเยอรมนีตะวันออกค่ะ ที่นี่เปิดให้บริการทุกวันยกเว้นวันจันทร์และไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชมค่ะ ก่อนจะเข้าชมเราก็ต้องทำการฝากกระเป๋าใหญ่กันก่อนนะคะ โดยเราจะใช้เหรียญเงินมัดจำเพื่อรับกุญแจไป ระบบล็อกเกอร์แบบนี้จะเห็นได้ทั่วไปเป็นเรื่องปกติในเยอรมนีเลยค่ะ ที่เห็นนี่ก็คือแผนที่ยุโรปในช่วงสมัยสงครามเย็น ตัวประเทศเยอรมนีถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งก็คือฝั่งตะวันตกและตะวันออก ตัวกรุงเบอร์ลินเองซึ่งเป็นเมืองหลวงแม้จะถูกตั้งอยู่ในฝั่งตะวันออกก็ถูกแบ่งเป็นเบอร์ลินตะวันตกและเบอร์ลินตะวันออกด้วยค่ะ
1945, the war ended,
Mm-hmm.
and they built the wall between West and East Berlin in 1961.
Mm-hmm. These are the walls.
Yeah, to divide them, to separate it.
Mm-hmm.
ในตัวนิทรรศการเขาก็มีไกด์พาชมด้วยนะคะ แต่เราต้องจองเวลามาก่อน หรือถ้าจะชมแบบไม่มีไกด์เขาก็มีอุปกรณ์บรรยายไร้สายเป็นภาษาต่างๆให้ แต่ไม่มีภาษาไทยนะคะ ที่ตัวนิทรรศการเองก็มีข้อมูลให้อ่านทั้งเป็นภาษาเยอรมันและภาษาอังกฤษเลยด้วยค่ะ
So, yeah, the communism, you always see the hammer and the sichel.
Mm-hmm.
And yeah, that's the sign.
Mm-hmm.
And you will always find these two in the communism art, like yeah. Stands for the worker class.
Mm.
เข้ามาจุดแรกของนิทรรศการเราจะเห็นโต๊ะทำงาน ซึ่งสื่อให้เห็นว่าเศรษฐกิจในเยอรมนีตะวันออกนั้นถูกวางแผนเอาไว้หมดเลยจากรัฐบาลและส่วนกลาง ไม่ว่าจะเป็นการผลิตจากโรงงาน ร้านค้า ธุรกิจต่างๆ หรือแม้แต่ราคาที่อยู่อาศัยและสินค้าต่างๆ ซึ่งการควบคุมประเทศให้เป็นไปตามแผนการแทนที่จะปล่อยให้มันเป็นไปตามหลักอุปสงค์และอุปทาน ทำให้เศรษฐกิจในเยอรมนีตะวันออกนั้นล้มเหลว
You know, people did work for the system, not for money or wealth,
Mm-hmm.
because you couldn't actually earn money.
Mm-hmm.
Also, the flag says Socialistic work, learning and living, it's an honor for the worker collective. So it's more about honor, that you work for the system, not for your own individual wealth.
ในสมัยนั้นจะมีโฆษณาชวนเชื่อในแบบสังคมนิยมเพื่อทำให้ประชาชนรู้สึกว่าที่ทำงานคือบ้านหลังที่สอง ทุกคนจะใช้ชีวิตส่วนมากอยู่ในโรงงานแม้กระทั่งเด็กๆ ซึ่งจะต้องมาอยู่ในศูนย์เลี้ยงเด็กในโรงงานที่พ่อแม่ทำงานอยู่ และเด็กก็จะได้รับการสอนให้เข้าใจการเป็นสังคมนิยม นอกจากนี้ในโรงงานก็ยังเป็นที่จัดกิจกรรมต่างๆสำหรับประชาชน ไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรือคลาสเต้นบัลเล่ต์เพื่อดึงดูดให้คนรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมภายในชุมชนแทนที่จะกลับบ้านไปนอนดูทีวี แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องโหว่ที่ทำให้คนมารวมกลุ่มกันถกเถียงถึงปัญหาของการเป็นสังคมนิยมเช่นกัน ในเยอรมนีตะวันออกสมัยนั้นจะมีองค์กร FDJ เป็นขบวนการเยาวชนที่คอยสนับสนุนคนอายุน้อยให้ภักดีต่อการเป็นคอมมิวนิสต์ โดยจะมีการดึงดูดคนให้เข้าร่วมองค์กรด้วยการจัดกิจกรรม กีฬา และทริป คนที่มาเข้าร่วมกิจกรรมและองค์กรก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคมมากกว่า แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยกับระบบ จึงเกิดการจัดตั้งของกลุ่มพังก์ซึ่งแสดงออกถึงการกบฏต่อระบบอย่างชัดเจน อันนี้ก็คือรถทราบันต์รถยนต์ที่ได้ชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของเยอรมนีตะวันออกค่ะ ในเยอรมนีตะวันออกการดูทีวีตอนเย็นถือเป็นกิจกรรมยอดฮิตและคนส่วนใหญ่ก็จะหมุนไปดูช่องของทางตะวันตก ซึ่งมีเนื้อหาที่ขัดแย้งต่อโฆษณาชวนเชื่อของทางตะวันออก ซึ่งนี่ก็เป็นเหมือนรูกุญแจที่ทำให้คนในฝั่งตะวันออกได้ไปเห็นอะไรๆในอีกโลกหนึ่งค่ะ คนในฝั่งตะวันออกจะไม่สามารถเลือกขนาดที่พักได้เองค่ะ การจะมีที่พักคือต้องไปลงทะเบียนแล้วทางการก็จะจัดหาให้ ที่พักที่จะได้ก็ขึ้นอยู่กับงาน สถานะครอบครัว และมุมมองทางการเมือง และกว่าจะได้ที่พักก็ต้องใช้เวลารอหลายปี สื่อสิ่งพิมพ์เองก็ถูกควบคุมเช่นกันค่ะ มีการควบคุมทั้งพาดหัวหนังสือพิมพ์และเนื้อหาต่างๆในแมกกาซีนก่อนที่จะถูกเผยแพร่ ผู้คนในฝั่งตะวันออกจึงรู้สึกได้ถึงความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เจอในชีวิตประจำวันกับสิ่งที่อ่านในหนังสือพิมพ์ ร้านอาหารคือที่ที่คนสมัยนั้นมานั่งกินนั่งดื่มกัน แต่เมื่อเศรษฐกิจเริ่มแย่ลงนี่ก็เป็นที่ที่คนเอาของมาแลกเปลี่ยนกันด้วย ด้วยเศรษฐกิจที่ทำท่าไม่ดีทำให้ร้านค้าเองก็ขาดเสบียง เมนูในร้านอาหารในแต่ละวันจึงต้องถูกปรับเปลี่ยนไปแล้วแต่วัตถุดิบที่มี ในร้านค้าขายเสบียงก็มีสินค้าจำนวนจำกัดเช่นกันค่ะ แม้ว่าจะมีของให้เลือกซื้อ แต่คนก็ต้องเฟ้นหาของที่สดและคุณภาพดี บ่อยครั้งผู้คนจึงต้องรีบซื้อสินค้าไว้ตุนที่บ้าน ด้วยปัญหาทางสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองที่มากขึ้นในเยอรมนีตะวันออกและต่างประเทศ รวมทั้งมีการชุมนุมประท้วงใหญ่ในเยอรมนีตะวันออก ในที่สุดก็ได้นำไปสู่การล่มสลายของกำแพงเบอร์ลิน ปิดฉากการกั้นพรมแดนระยะเวลา 28 ปี ในวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2532 ค่ะ เฮ้ย โอ้ my god คลิปนี้เรามีสาระกันสุดๆไปเลย พอจบจากนิทรรศการแล้วเราก็มาดื่มเบียร์กันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย